จากบทเพลงที่เราพร้อมใจกันร้องณบัดนี้ เราจึงมั่นใจว่าองค์พระจิตเจ้าประทับอยู่ณหอประชุมนี้ เพื่อนำเราไปสู่ บูชามิสาอันประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในโอกาสวันสำคัญวันนี้ของคณะเซนต์ปอลเดอชาร์ตแห่งประเทศไทย ที่มีสมาชิกจำนวนหนึ่ง ซึ่งได้ถวายตัวแด่พระเป็นเจ้า และตั้งใจจะถวายตัวแด่พระเป็นเจ้าอีกจำนวนหนึ่งตลอดชีวิต จึงถือว่าเป็นวันสำคัญ วันแห่งความชื่นชมยินดี วันแห่งการขอบพระคุณ ด้วยบูชามิสาของพระเยซูคริสต์เจ้าในวันนี้ จึงขอเชิญพี่น้องทุกคนร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกับสมาชิกคณะเซนต์ปอลเดอชาร์ตแห่งประเทศไทยในพิธีบูชานี้
เนื่องจากบ่อเกิดแห่งชีวิตนักพรตอยู่ที่การปฏิบัติงานขององค์พระจิตเจ้า ประธานจะก่อบทอัญเชิญพระจิตเจ้า
Veni Creator Spiritus. Fons vivus ignis caritas est Ritalit unctio. จากบทเพลงที่เราพร้อมใจกันร้องณบัดนี้ เราจึงมั่นใจว่าองค์พระจิตเจ้าประทับอยู่ณหอประชุมนี้ เพื่อนำเราไปสู่บูชามิสาอันประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในโอกาสวันสำคัญวันนี้ของคณะเซนต์ปอลเดอชาร์ตแห่งประเทศไทย ที่มีสมาชิกจำนวนหนึ่ง ซึ่งได้ถวายตัวแด่พระเป็นเจ้า และตั้งใจจะถวายตัวแด่พระเป็นเจ้าอีกจำนวนหนึ่งตลอดชีวิต จึงถือว่าเป็นวันสำคัญ วันแห่งความชื่นชมยินดี วันแห่งการขอบพระคุณ ด้วยบูชามิสาของพระเยซูคริสต์เจ้าในวันนี้ ในวันนี้ พวกเรา มักจะได้ยินคำหนึ่ง ในสังคม ซอฟต์พาวเวอร์ แปลว่าอะไรนะ พลัง อานุภาพ ซอฟต์เบาๆ ซึ่งแต่ละประเทศแต่ละสังคมพยายามที่จะสร้างขึ้นมา เพื่อเชิญชวนให้สมาชิกในสังคมนั้นได้ร่วมในกิจการดังที่คณะที่ก่อให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ในสังคมนั้น เช่นในประเทศเกาหลีเขามีอะไร นักร้องและอื่นๆในประเทศไทยเขามีอะไรเราไม่รู้ แต่วันนี้ เราต้องเรียกว่า ซอฟต์พาวเวอร์ในพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทย เพราะเป็นวันซึ่งคณะเซนต์ปอลเดอชาร์ตแห่งประเทศไทย จัดให้มีพิธีสำคัญ มีการรื้อฟื้น คำปฏิญาณตนต่อพระเป็นเจ้าและต่อพระศาสนจักร หกสิบ ปีก็มี ห้าสิบ ก็มีและเป็นต้นจะตลอดชีวิต และด้วยซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ จึง ทำให้แม้แต่พระท่าน สมณทูต สันตสำนักประจำประเทศไทย มาร่วมในพิธีของเราด้วย รวมทั้งบรรดาพระสังฆราชแห่งสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย ดูเหมือนมากันเกือบครบ บรรดานักบวชชายหญิงอีกจำนวนหนึ่ง และบรรดาพี่น้องสัตบุตรและญาติพี่น้องของผู้ที่ทำการรื้อฟื้นถวายตัวในวันนี้ และมาร่วมชุมนุมกันห้องนี้ มันมีความหมายลึกซึ้ง พระตรีเอกภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิต สามพระบุคคลเป็นแต่พระเจ้าหนึ่งเดียว จึงเราวันนี้บรรดาสมาชิกของพระศาสนาจักรในประเทศไทย มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันในวันนี้ เพื่ออะไร แน่นอน เพื่อมาร่วมดีใจ กับคณะเซนต์ปอลเดอชาร์ตแห่งประเทศไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ซึ่ง จะทำการ รื้อฟื้นรื้อเท่านั้นนะ ทำการฟื้นไม่ต้องมารื้อหรอก ฟื้น คำสัญญาที่ได้ให้ไว้ ในอดีตจะทำต่อหน้าพระเป็นเจ้าและต่อหน้าเราทั้งหลาย นอกจากบทภาวนาทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครพระเป็นเจ้าทำอะไรกันและต้องการให้เราทำอะไร บทอ่าน จึงบอกให้เราได้รู้ว่า เรานั้นกับพระเป็นเจ้าใกล้ชิดกัน เป็นที่รักของพระเป็นเจ้า จึงบทอ่านจากหนังสือประกาศก บอกว่าลูกหลานของเขาจะเป็นที่รู้จักในหมู่ประชาชาติทุกคนที่เห็นเขาและยอมรับเขา เขาเป็นเชื้อสายขององค์พระเป็นเจ้า เป็นเชื้อสายนะ เพราะนั้นเกียรติศักดิ์ของเรา ฐานะของเรามันสูงส่ง เพราะฉะนั้น จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าในชีวิตของเรา และจงทำให้ชีวิตบังเกิดผล เหมือนดังแผ่นดินที่บังเกิดพืชผล สวนทำให้เมล็ดพืชงอกงามขึ้นฉันใด องค์พระเป็นเจ้าก็จะทรงบันดาลให้เกิดความชอบธรรมในชีวิตของเรา เช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ความตั้งใจที่จะรับใช้พระเจ้าและมนุษย์ในคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ต เพื่อมีชีวิตร่วมกับภคินีที่พระเจ้าทรงเรียกมาให้อยู่ในคณะนี้หรือ
ลูกตั้งใจเช่นนั้นค่ะ
เพื่อเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ลูกมีความตั้งใจที่จะร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสตเจ้า ในความรัก ที่พระองค์ทรงมีต่อพระบิดา และเช่นเดียวกับพระองค์ ลูกพร้อมที่จะรับใช้เพื่อนมนุษย์เด็กๆคนเจ็บคนยากจนคนมั่งมีและทุกคนที่ความที่ขอความช่วยเหลือและอุปการะการพยุพยุงและการบรรเทาหรือ
ลูกตั้งใจเช่นนั้นค่ะ
ลูกมีความตั้งใจที่จะติดตามพระเยซูเจ้าผู้ยากจน สละทรัพย์สมบัติฝ่ายโลก โดยไม่เพียงแต่นำทรัพย์สมบัติมาเป็นของกลางเท่านั้น แต่มีชีวิตกับภคินีในความรักฉันพี่น้อง และมีชีวิตแพร่ธรรมเป็นอุดมคติเดียวกันหรือ
ลูกตั้งใจเช่นนั้นค่ะ
ข้าแต่พระเจ้า โปรดทอดพระเนตร มายังภคินีเหล่านี้ ที่พระองค์ทรงเรียกมาด้วยความรัก ให้ติดตามพระยุคลบาทของพระบุตรด้วยใจร้อนรน เขาได้ภาคเพียรด้วยความรักต่อพระองค์ในหนทางแห่งพระวรสารมาจนบัดนี้แล้ว ขอโปรดให้เขาได้รับการฟื้นฟูใหม่ภายในจิตใจ เพื่อเขาจะได้ซื่อสัตย์ในการปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์จนกว่าจะได้เข้าเฝ้าพระองค์ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
วันนี้เป็นวันอันงดงามยิ่งใหญ่ เพราะเป็นวันที่พระเจ้าทรงประกาศยืนยัน ความรักมั่นคงของพระองค์ ที่ทรงมีต่อข้ารับใช้ของพระองค์ทั้งสิบห้าคน ที่ได้ทรงเรียกและเลือกให้สานต่อพันธกิจของพระองค์ ในคณะภคินีเซนต์ปอลเดอ ชาร์ต ในวันนี้พวกเราพร้อมใจกันโมทนาคุณพระเจ้า สำหรับพระพรแห่งความรัก และความซื่อสัตย์ที่พระองค์ทรงประทานแก่คณะของเรา และแก่เราแต่ละคน พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นทรงซื่อสัตย์ และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ เทสโลนิกา พระองค์ทรงนำเราเข้าสู่กระแสเรียกแห่งการติดตามพระองค์ และยังทรงค้ำจุนความซื่อสัตย์จนถึงวันนี้ ในนามของเซอร์ทั้งสิบห้าคน ที่ร่วมฉลองวาระพิเศษนี้ ท่ามกลางบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์และสง่างาม ขอกราบขอบพระคุณพระท่านพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญโช ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณบรรดาพระสังฆราช คณะสงฆ์ และผู้ที่มาร่วมโมทนาพระคุณพระเจ้าพร้อมกับเรา และได้ให้โอกาสพวกเรา ได้ร่วมงานรับใช้พระศาสนจักรและดำเนินพันธกิจของคณะ ในงานเมตตาธรรม ด้านการศึกษาและการพยาบาล ขณะเดียวกันได้ช่วยค้ำจุนชีวิตฝ่ายจิตของเราผ่านทางศีลศักดิ์สิทธิ์และคำเทศสอนมาโดยตลอด ขอขอบคุณ Notre Mère Générale Maria Goretti Sœur Emily Louis บรรดา อธิการินีเจ้าคณะแขวงเวียดนาม ที่เดินทางไกล จากดินแดน ที่อยู่ใกล้เคียงเรานั้นก็ต้องใช้เวลาเดินทางเพื่อจะมาเฉลิมฉลองพวกร่วมกับเรา หนทางชีวิตที่เราต่างดำเนินมาเพื่อติดตามองค์พระเยซูเจ้าจนถึงวันนี้ พระเจ้าได้ทรงเติมเต็มสิ่งทั้งปวงให้แก่เรา พระอานุภาพของพระองค์ที่มีอยู่ในตัวเรานั้นมีมากกว่าที่เราอาจขอหรือคาดคิด ไม่ว่าโลกอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเช่นไร ชีวิตนักบวชจะยังคงยึดมั่นในคำปฏิญาณทั้งสามข้อคือความบริสุทธิ์ ความยากจนและความนอบน้อมเชื่อฟัง และในวันนี้ทุกท่านได้ทำให้พวกเราตระหนักถึงความห่วงใยของพระศาสนจักรที่มีต่อชีวิตผู้รับเจิม เพื่อให้เรา มีชีวิตที่สอดคล้องในความสัตย์ซื่อ ทำให้เราเป็นในสิ่งที่เราต้องเป็น นั่นคือดำรงอยู่ในความรักของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรให้แก่พวกท่าน ทุกคนอย่างอุดมสมบูรณ์ ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าและทุกท่านณที่นี้ด้วยค่ะ
หนทางพิสูจน์อะไร ม้า เวลา เก่งนี่วะ วันนี้ เราจึงอยากจะเอา ความหมาย ของวันสำคัญของคณะวันนี้ เราอยากจะพูดว่า คณะเซนต์ปอล ก็เป็น ม้าคอกหนึ่ง ม้าคอกหนึ่ง ได้มีกำเนิดในพระศาสนายาวนานแล้ว และระยะหนทางที่ผ่านมาก็ผ่านมาม้าได้ทำหน้าที่วิ่งมาโดยตลอด และอนาคตต่อไปก็จะวิ่งต่อไปด้วย เพราะฉะนั้นกิจกรรมความตั้งใจดีและภาระต่างๆนั้นจะพิสูจน์ว่าม้าเซนปอนี้จะเดินไปอย่างไร จะวิ่งเร็วแค่ไหน จึงขออวยพรให้ม้าที่เราตั้งให้ใหม่คอกเซนปอเนี้ยจงทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งและวิ่งไปโดยไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น แม้จะไม่รู้จักชื่อทุกคนแต่ก็จำหน้าได้ แต่ที่ต้องกล่าวนะที่นี้คนหนึ่งคือท่านมาแมเบเรียม เพราะเหตุว่าสมณทูตองค์แรกๆของไทยท่านมาติโน เขาบอกว่ามีมีชัยว่างั้นนะ มีมีชัยก็ต้องมีมีเรียม เพราะฉะนั้นเราอยากจะกล่าวหลายอย่างต่อท่านมาแม่ในวันนี้ เราพูดเช่นนี้มาแม่ก็เข้าใจดีแล้ว และเต็มใจที่จะให้พูดว่ามีมีชัยก็ต้องมีมีเรียม เราขอดีใจกับซิสเตอร์ทุกๆคนนะ แต่วันนี้ที่เราขอกล่าวด้วย เพราะมีมันมีเรื่องราวอีกยาวที่จะพูดแต่วันนี้เวลาผ่านพ้นไปพอสมควรแล้ว เราจึงขอพระเป็นเจ้าได้ทรงอำนวยพระพร ให้คอกม้าเซนปอนเดอชาร์ตแข่งที่ไหนชนะที่นั่นแข่งในเรื่องอะไร